เป็นกรณีที่เกิดขึ้นมาเมื่อสปสช.ยกเลิกสัญญาคลินิกและโรงพยาบาลที่ทำสัญญาไว้รวม แปดสิบสอง แห่งนะครับหลังจากพบการทุจริตซึ่งก็ทำให้ผู้ป่วยสิทธิบัตรทองกว่า แปดแสน คนได้รับผลกระทบซึ่งสปสช.ก็ยืนยันนะครับว่ายกเลิกสัญญาแต่ว่ายังไม่ได้ยกเลิกสิทธิบัตรทองนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยกเลิกสิทธิ์บัตรทองนะคะแล้วก็เป็นการยกเลิกสัญญาเฉพาะคลินิกและโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพที่มีการตรวจสอบทุจริตและพบเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรื่องนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยบัตรทองอยู่เหมือนกันตอนนี้สปสช.ก็กำลังดำเนินการจัดหาหน่วยบริการแห่งใหม่ให้อยู่นะคะคุณผึ้งนภาคะ
ค่ะไม่ใช่แค่เร่งหาสถานพยาบาลใหม่ที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะขณะนี้พรรคฝ่ายค้านก็จี้ให้รัฐบาลนั้นเร่งแก้ไขปัญหาทุจริตที่เกิดขึ้นโดยด่วนพร้อมกับมองว่าผู้นำรัฐบาลไม่เข้าใจหลักการสำคัญของโครงการนี้นะคะก็ทำให้โครงการนี้แย่ลงค่ะหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจึงกลายเป็นความเดือดร้อนทั่วหน้าของคน แปดแสน คนไปนะคะทุจริตบัตรทองก็เลยกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วล่ะค่ะตอนนี้สำหรับปัญหาการทุจริตที่เกิดขึ้นนี้นะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.ก็ได้อธิบายถึงเหตุผลในการยกเลิกสัญญากับคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่กรุงเทพค่ะที่มีปัญหารวม แปดสิบสอง แห่งนะคะก็มีการย้ำนะคะว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้เป็นการยกเลิกสัญญาเท่านั้นนะคะโดยที่สิทธิ์บัตรทองนั้นยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เป็นกรณีที่มีการให้บริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับ ว่าเดิมเนี่ยการเข้าถึงบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเนี่ยผลงานน้อยเพราะว่าเราจ่ายแบบเหมาจ่ายนะครับเหมาจ่ายแล้วก็ให้บริการตามสิทธิประโยชน์กันที่ผลการเข้าถึงเนี่ยมันน้อยทางบอร์ดกทมก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับจากการเหมาจ่ายเป็นการจ่ายตามผลงานนะครับทำมากได้มากแล้วก็เห็นว่าตัวเลขการเข้าถึงเนี่ยสูงขึ้นจริง นะฮะแต่พอดีพอเราไปเช็คดูเราก็พบว่าบางคลินิกเนี่ยตัวเลขสูงมากนะครับบอร์ดก็เลยบอกว่าลองเข้าไปช่วยดูนะครับว่าการให้บริการจริงๆแล้วเป็นยังไงก็มีทีมตรวจสอบเข้าไปดู แล้วก็พบว่าพอเขาเอาเวชระเบียนมาดูแล้วโทรศัพท์ไปสอบถามประชาชนที่ปรากฏชื่ออยู่ในเวชระเบียนเนี่ยประชาชนบอกไม่เคยมารับบริการ นะครับก็เอาเรื่องนี้มารายงานกับบอร์ดสปสช.เขานะครับบอร์ดก็มีมติให้ขยายการตรวจสอบออกไปแล้วก็พบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นจนนำมาซึ่งการ ต้องดำเนินการตามกฎหมายและยกเลิกสัญญาในที่สุดนะครับต้องย้ำว่าเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดในพื้นที่กทมเท่านั้นนะครับการยกเลิกสัญญาเนี่ยคือยกเลิกเฉพาะคลินิก ที่มีปัญหานะครับส่วนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสิทธิ์บัตรทองเนี่ยไม่ได้กระทบเลยประชาชนยังคงมีสิทธิ์บัตรทองตามปกติ
ก็เป็นที่มาที่ไปของการยกเลิกสัญญานะคะถึงแม้ว่าประชาชนยังมีสิทธิ์บัตรทองตามปกติแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยบัตรทองที่ใช้สิทธิ์ในคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆที่ยกเลิกสัญญาไปถึง แปดแสน คนซึ่ง แปดแสน คนนี้นะคะก็เป็นทั้งกลุ่มผู้ป่วยที่มีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะคือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วและยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลแต่มายกเลิกสัญญาเสียก่อนซึ่งกรณีนี้สปสช.ก็บอกว่าโรงพยาบาลจะรักษาให้จนหายกลับบ้านได้ค่ะหรือผู้ป่วย กลุ่มที่นัดหมายเอาไว้แล้วนะคะว่าจะไปรับการผ่าตัดรับการฟอกไตหรือว่านัดไปทำเคมีบำบัดหรือว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ใกล้คลอดซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่สปสช.ก็จะประสานไปยังตัวผู้ป่วยเพื่อจัดหาหน่วยบริการใหม่ให้ค่ะ และตั้งแต่ที่สปสช.นั้นยกเลิกสัญญากับคลินิกและก็โรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะปรากฏว่าก็มีประชาชนโทรเข้ามาสอบถามที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ กันจำนวนมากทีเดียวนะคะจากเดิมนะคะโทรเข้ามาเนี่ยเดือนละ หกหมื่น สายแต่ว่าตอนนี้นะคะโทรเข้ามาเฉลี่ยประมาณวันละ สองหมื่น สายนะคะซึ่งส่วนใหญ่ที่โทรเข้ามาสอบถามค่ะก็จะสอบถามเข้ามาว่าสิทธิ์บัตรทองยังมีอยู่หรือเปล่านะคะตรวจสอบสิทธิ์บัตรทองได้ที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าเป็นช่องว่างๆหรือว่าเป็นสิทธิ์ว่างนั้นหมายถึงอะไรค่ะซึ่งประเด็นเหล่านี้นะคะสปสช.ก็ยังยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นยังคงสนับสนุนสิทธิ์บัตรทองอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็อยู่ในการระหว่างหาคลินิกใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแทนที่ถูกยกเลิกไปซึ่งขณะนี้นะคะก็หามาได้แล้ว ยี่สิบ แห่งค่ะส่วนการตรวจสอบสิทธิ์ที่พบว่าเป็นช่องว่างหรือสิทธิ์ว่างก็หมายถึงสถานะพิเศษนะคะที่ผู้ป่วยบัตรทองสามารถขอเข้ารับบริการยังสถานพยาบาลได้ทุกแห่งในเขตกรุงเทพโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ขณะที่การป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการทุจริตซ้ำขึ้นอีกนะคะรองเลขาธิการสปสช.ก็บอกว่าตอนนี้นะคะกำลังพัฒนาระบบร่วมกับธนาคารกรุงไทยในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังก็คุ้นกันดีนะคะโดยแอปพลิเคชันนี้จะสามารถตรวจสอบการใช้สิทธิ์บัตรทองได้โดยเพิ่มการยืนยันตัวตนลงไปค่ะ
ระบบจะเป็นอย่างนี้ครับ เอ่อ เราจะทดลองนำร่องในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับ พอท่านสมัครนะครับ โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยใช้ได้ สมัครเข้ามาร่วมเลยนะครับ ใช้บัตรหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักสมัครเข้ามา ระบบจะตรวจสอบว่านะครับ ท่านมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ท่านอยู่ในพื้นที่กทมหรือเปล่า ถ้าท่านมีอยู่นะครับไม่ว่าสิทธิ์อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองข้าราชการประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ท่านมีสิทธิ์ ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอะไรบ้าง เราเรายังคงระบบเดิมก็คือว่าทำมากได้มาก แต่เราเพิ่มการยืนยันตัวตนไป นะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยโรงพยาบาลไปเอาของใครมาก็ไม่รู้มาคีย์ส่งเบิกสปสช ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คนไข้เป็นคนยืนยันตัวเอง นะครับ
ผ่านแอป
ผ่านแอปพลิเคชัน
ก็คาดว่าจะใช้แอปพลิเคชันยืนยันตัวตนนี้ในการใช้สิทธิ์บัตรทองได้ในช่วงประมาณปีหน้าในเขตพื้นที่มหาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนนะคะเช่นเดียวกับตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะที่มองว่านอกจากการแก้ไขปัญหาในเรื่องการยืนยันตัวตนในการใช้สิทธิ์แล้วนะคะสปสช.ก็ควรเข้าไปดูงบประมาณที่นำมาใช้กับคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆว่ามีเพียงพอหรือไม่ด้วยค่ะ
สู่ตัวตนนี้ก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะการที่สองก็คือว่าเราก็อาจจะต้องเอ่อ มาดูว่า ความเพียงพอของงบประมาณที่มาใช้ให้แก่แต่ละคลินิกแต่ละหน่วยบริการนั้นมันพอไหมถ้ามันพอก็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 จบนะครับหรือว่า โรคส่งไอไอ รายการส่งเสริมป้องกันโรคเนี่ยมีรายการไหนที่มันจะเบิกจ่ายได้รัดกุมแบบนี้นะครับ จะใช้วิธีเหมาจ่ายหรือจะใช้วิธีจ่ายเป็นรายโรคแบบนี้ต้องต้องถูกทบทวนใหม่ทั้งหมดนะครับ
แล้วเรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นว่าอย่างไรนะคะโดยรองนายกก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทุจริตนั้นก็ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยแต่ว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ที่ผู้ป่วยยังคงได้รักษาต่อและก็ยังได้สิทธิ์บัตรทองเหมือนเดิมและก็เตรียมที่จะพัฒนานโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่คือคลินิกชุมชนอบอุ่นในกรณีนี้มันมันอยู่ในกทมนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นในเขตสุขภาพที่สิบสาม ซึ่งก็เป็นเขตที่ครอบคลุมกทมอยู่นะครับ ก็หวังว่าไม่มีที่อื่นนะ ถ้ามีที่แค่นี้ก็จะเป็นลมตายอยู่แล้วนะครับโอเค
ท่านคะขอความคืบหน้า ท่านคะขอความคืบหน้าเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกที่อะค่ะ
ก็ เราต้องค่อยๆดำเนินการไป สถานที่บาทรักษาทุกที่เนี่ยอย่าไปกังวลว่าเดี๋ยวคนจะไปแต่สถานบริการหลักไม่หรอกครับถ้าเราทำให้ทุกทุกที่เกิดความสะดวกสบาย เราต้องมีการรวบรวมข้อมูล Data Bank ให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าคนที่ไปที่ไหนก็จะมีข้อมูลสุขภาพของตัวเองนะข้อมูลทางการแพทย์นะครับออยู่ใน อยู่ใน Data อยู่ในแพลตฟอร์มของ บัญชีรายชื่อผู้ป่วยต่างๆก็ กำลังพัฒนาสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็คงจะทำเป็นโซนๆไปให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ
พรรคเพื่อไทยครับภายใต้การนำของท่านประธาน
แต่ว่าตอนนี้นะคะทุจริตบัตรทองก็กลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วนะคะซึ่งเมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยซึ่งก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยสสกทมอีกท่านหนึ่งของพรรคนะคะก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าเกิดจากระบบบริหารจัดการที่ผิดเพี้ยนค่ะผู้นำรัฐบาลนั้นไม่มีความเข้าใจในหลักการของโครงการนี้จึงทำให้ระบบการบริหารการจัดการนั้นล้มเหลวทั้งที่ใช้งบประมาณมากนะคะแต่ว่าคุณภาพการรักษาพยาบาลนั้นก็ต่ำลงโดยในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเสนอเรื่องให้กรรมาธิการปปชนั้นบรรจุเรื่องนี้เข้าวาระเพื่อที่จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมาให้ข้อมูลก่อนที่จะรวบรวมเสนอต่อปปชให้ตรวจสอบต่อไปค่ะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาทุจริตบัตรทองก็เป็นที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะและการที่ประชาชนนั้นต้องพบกับปัญหาที่กระทบสิทธิ์ของพวกเขาโดยตรงก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะคะคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็ไม่ได้รับเงินตามเวลาที่กำหนดมาแล้วนะคะพอมาถึงคราวนี้ค่ะการย้ายสถานที่รักษาพยาบาลของผู้ป่วยบัตรทองอย่างกระทันหันแบบนี้จึงเป็นสิ่งที่ระบบของรัฐนั้นถูกตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีความผิดพลาดหรือว่ามีความบกพร่องตรงส่วนไหนนะคะ
ค่ะอาจจะใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูปครั้งใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะหลังจากที่บัตรทองเนี่ยก็ใช้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็อาจจะต้องถึงเวลาที่ ใช้ระบบเข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้วก็จะทำให้ความเอ่อทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้นด้วย
ค่ะแต่ว่าเรื่องเร่งด่วนตอนนี้ก็คือต้องจัดการแก้ไขปัญหาทุจริตก่อนก็เรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาระบบที่เกิดขึ้นก็เรื่องหนึ่งซึ่งต้องรีบจัดการโดยเร็วเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ